สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ลานด้านหน้า อนุสาวรีย์ของพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ อยู่ตรงหน้าสวนลุมนะครับ เป็นอนุสาวรีย์ของรัชกาลที่ 6 นะครับ อยู่ตรงนี้ ผมกำลังจะไปงานกาชาดนะครับ ทุกคน อยู่ตรงด้านหน้าสวนลุมนะครับ เดี๋ยวผมจะพา เดินเข้าไปดู ภายในบริเวณงานนะครับ ผมเพิ่งมาถึงเมื่อกี้ เวลาตอนนี้ก็เกือบจะ6 โมงแล้วนะครับ เขาก็เปิดไฟแล้วนะครับ แต่ว่าคนเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ ประตูทางเข้าอยู่ด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวผมพา เดินเข้าไปนะครับ งานกาชาดมีตั้งหลายวันแล้วนะครับ มีตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 22 ธันวานะครับ แต่ว่าผมเพิ่งมาวันนี้ วันนี้วันที่ 17 ธันวาคมนะครับ คนเยอะมากเลยนะครับ ยังไม่มืดเลยนะครับ 6 โมง ยังไม่ 6 โมงดีครับ คนเยอะมากเลย เดี๋ยวผมจะพาเดินดูภายในบริเวณงานไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้สวยนะครับทำใหม่หมดเลยนะครับ เป็นโรงแรมดุสิตธานีนะครับ ตรงนี้ อันนี้เป็นโรงพยาบาลจุฬา อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ของอนุสาวรีย์พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ท่านเป็นคนบริจาค ที่ดินตรงนี้นะครับ เพื่อจัดสร้างเป็นสวนลุมพินีนะครับ ให้ประชาชนได้ ใช้ประโยชน์นะครับ วันนี้มีงานกาชาด 11 ถึง 22 ธันวานะครับ งานยังมีอีกหลายวันนะครับ
มันจะได้มีกำลังใจในการเล่น ไปดิคนน้อยดิ
โอ้ คนเยอะมาก คนเยอะมากเลยครับ
อะไรก็ไม่รู้ว่า
คนเยอะจริงๆ เยอะมาก อันนี้จำหน่ายสลากกาชาดนะครับ สลากกาชาดใบละ100 บาท
ได้บุญแล้วก็ได้ลุ้นด้วยนะคะ
สลากกาชาด ใบละ100 บาท ลุ้นรถเบนซ์นะครับ อันนี้ภายในบริเวณงานแล้วนะครับ ผมเข้ามาข้างในแล้วนะครับ ภายในสวนลุม โอ้ คนเยอะมาก เดี๋ยวจะพาไป ตรงนั้นก่อนนะครับ ที่บ่อน้ำตรงนี้นะครับ มันจะมีตัว เงินตัวทองนะครับ เป็นดาราสวนลุมพินีนะครับ ที่ชอบมาแบบ มาให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปนะครับ แต่ว่าสงสัยไม่มีแล้วเย็นแล้ว โอ้ ผมจะพาเดินดูบรรยากาศภายในงานไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆแล้วงานมันมีหลายวันแล้วนะครับ คนอื่นเขาก็มาถ่ายลง YouTube ให้ดูกันไป ก็เยอะ แล้วเหมือนกันนะครับ ผมมาที่หลังเพื่อน ผมก็จะถ่ายให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ตรงนี้เป็นขายอาหาร โอ้คนเยอะมาก ตักไข่ลุ้นโชค4ใบร้อยครับ ตรงนี้ ตักไข่ลุ้นโชคนะครับ
ใบ100 บาทค่ะ
4ใบ100 บาท ตักไข่ลุ้นโชคนะครับทุกคน4ใบ100 4ใบร้อย <laughs> มีรางวัลทุกใบเลยนะครับบอกมีรางวัลทุกใบเลย4ใบร้อย
เลยนะคะมีของ ใบละ25 บาทจ้า สแกนได้จ้า
เรียนเชิญทุกท่านได้เลยนะคะเรียนเชิญทุกท่านได้เลยนะคะ4ใบ100 บาทค่ะ4ใบ100 บาทค่ะ1ใบ
เสียงเพลงดังมากเลยทุกคน เสียงเพลงแบบว่าถ้าเกิดว่าผมเดินผ่านนี่มันจะติดลิขสิทธิ์ได้นะ ผมหลบมาทางนี้ก่อน สำนักงานตำรวจแห่งชาติ อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นตรงที่คนมาเยอะมากเลยนะครับทุกคน ตำรวจน้อยตกน้ำ